สวัสดีค่ะ โค้ชพิรัตน์ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงธุรกิจ Ox.cash ค่ะ เพราะว่าหลายคนก็สงสัยว่าธุรกิจ Ox.cash ใช่ธุรกิจลูกโซ่ไหม ธุรกิจ Ox.cash ไม่ใช่ธุรกิจลูกโซ่ค่ะ ธุรกิจ Ox.cash เป็นธุรกิจการเงินดิจิตอลระดับโลกที่มีเหรียญทอน ที อาร์ เอ็กซ์ เป็นตัวขับเคลื่อน ก็คือพูดตรงๆก็คือเหมือนเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เป็นสินค้าของธุรกิจ Ox.cash ค่ะ ก็คือเป็นตัวขับเคลื่อน คนที่จะเข้ามาทำธุรกิจ Ox.cash ได้ทุกคนจะต้องมีเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ ในการสมัคร ก็คือเราจะต้องไปโหลดเอากระเป๋า ทอลิงโปรเนี่ย เพื่อมาซื้อเหรียญสมัครธุรกิจ Ox.cash ค่ะ ก็คือเราต้องเริ่มต้นด้วยเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เหรียญเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยมีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรดทั่วโลกตอนนี้เหรียญหนึ่งก็จะอยู่ที่ สองบาทสามสิบ สองบาทสี่สิบ สองบาทห้าสิบ แต่ละวันก็คือจะขึ้นลงอยู่ประมาณนี้ค่ะ คือเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยก็คือมีมูลค่าแล้วนะคะ มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรดทั่วโลก คนที่จะทำธุรกิจ Ox.cash ได้ก็คือจะต้องมีเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ ในการสมัครเข้ามาทำธุรกิจ Ox.cash ค่ะ ดังนั้นธุรกิจ Ox.cash ไม่ใช่ธุรกิจลูกโซ่ค่ะ คือไม่ได้เอาเงินคนใหม่มาให้คนเก่าค่ะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องไปซื้อเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ เพื่อเอามาสมัครธุรกิจ Ox.cash ค่ะ ค่ะ ก็คือไม่ได้เอาเงินคนใหม่มาให้คนเก่าค่ะ แต่ธุรกิจ Ox.cash เป็นธุรกิจเครือข่ายที่รันอยู่บนบล็อกเชน ไม่มีเจ้าของ ไม่มีตัวกลางค่ะ เป็นธุรกิจที่ไร้พรมแดน ก็คือมีระบบการทำงานก็คือระบบ Smart Contract ระบบสัญญาอัจฉริยะค่ะ หรืออ่าระบบ Decentralized ก็คือระบบไร้พรมแดน ระบบไร้ตัวกลาง ก็คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถสมัครทำธุรกิจ Ox.cash ได้ค่ะ เพียงใช้แค่โทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวก็สามารถทำธุรกิจ Ox.cash ได้ค่ะ แต่ทุกคนจะต้องเริ่มต้นเหมือนกันหมดค่ะ ก็คือจะต้องเริ่มต้นที่มีเหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ อ่าตะกร้าที่หนึ่งก็คือ สองร้อย เหรียญ รวมทั้งหมดก็คือมีค่าธรรมเนียมหรือค่าแก๊สด้วยในการสมัครครั้งแรกเนี่ย ก็จะใช้เหรียญ ที อาร์ เอ็กซ์ อยู่ประมาณ สามร้อยสิบ เหรียญ หรือใช้เงินอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงแปดร้อย บาท ก็คืออยู่ที่ราคาขึ้นลงของเหรียญแต่ละวันค่ะ ค่ะ ธุรกิจ Ox.cash ไม่ใช่ธุรกิจลูกโซ่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องกลัวนะคะว่าเป็นธุรกิจที่ผิดกฎหมายหรืออะไร เพราะว่าเหรียญ TRX เนี่ยมีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรดทั่วโลก ถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นประเทศไทยก็คืออาจะมีการซื้อขายกันอยู่ที่สตางโปหรือบิทคับค่ะ คือเราจะต้องไปโหลดเอาสตางโปหรือบิทคับเนี่ยมาไว้ขายเหรียญ TRX ถ้าเราทำธุรกิจ Ox.cash แล้วค่ะ แล้วเราก็จะได้เงินภายใน สาม นาทีนะคะ ก็คือถ้าเราเอาไปขายในสตางโปหรือบิทคับเนี่ยเราก็จะได้เงินทันทีค่ะค่ะ ดังนั้นนะคะ ธุรกิจ Ox.cash ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเป็นธุรกิจลูกโซ่ เป็นธุรกิจการเงินดิจิตอลระดับโลก ที่มีการซื้อขายกันอยู่บนกระดานเทรดทั่วโลกถูกต้องตามกฎหมายค่ะค่ะ หลายคนก็กังวลค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ มาบอกว่า มาบอกกล่าวว่าธุรกิจ Ox.cash ไม่ใช่ธุรกิจลูกโซ่ค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวค่ะ และก็เป็นธุรกิจที่รันอยู่บนบล็อกเชน ไม่มีเจ้าของ ไม่มีตัวกลาง ตรงนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาปิดแพลตฟอร์มหรือปิดระบบหนีค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งธุรกิจ Ox.cash เงินเข้าไปในระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทันทีค่ะ ออกไปหาผู้ใช้ระบบอย่างเราค่ะ ก็คือออกไปหาคนที่ใช้ระบบ ค่ะ แล้วก็เป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือธุรกิจกระแสเงินสด หลังจากที่สมัครแล้วนะคะ สามารถหาเงินได้ทันที สามารถสร้างรายได้ได้ทันที ก็คือเราไปแนะนำต่อได้ทันทีค่ะ เราก็จะได้ค่าแนะนำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองร้อย เหรียญ TRX ก็คือ แปดสิบ เหรียญ เราสามารถเอาไปขายที่ กระดานเทรดในประเทศไทยก็คือสตังโปหรือบิทคับ แล้วก็จะได้เงินภายใน สาม นาทีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ